สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ Insight Clubhouse ครับ รายการที่เราจะเข้าไปเจาะลึกใน แพลตฟอร์มทางออนไลน์ที่กำลังฮิตกำลังฮอตกำลังเป็นที่สนใจของผู้คนที่อยู่บนออนไลน์ โดยเฉพาะคนที่ใช้โทรศัพท์ระบบ iOS หรือว่าใช้ iPhone นะครับ เรียกกันง่ายๆจะมีแอปพลิเคชันอันหนึ่งก็เรียกว่า Clubhouse เปิดโอกาสให้คนเข้าไปพูดจากันแสดงความเห็นกัน มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคนดังศิลปินนักแสดง ตัวของพิธีกรผู้ประกาศข่าว รวมทั้งนักธุรกิจวัยรุ่นเข้ากันทุกเพศทุกวัยใน Clubhouse เรียกว่าตอนนี้ร้อนแรงจริงๆครับ บน Clubhouse นั้น เคลื่อนมาสู่ประเทศไทยเมื่อไหร่จะไปอย่างไรนะครับ รวมทั้งเรื่องราวที่เขาคุยกันอยู่ในนั้นมีอะไรบ้างหลายท่านอาจจะใช้โทรศัพท์ Android ไม่สามารถเข้าไปใน Clubhouse ได้ Insight Clubhouse รายการนี้ครับจะหยิบยกเรื่องราว สังคมที่เขาคุยกันตรงนั้นเขาคุยอะไรกันเขาพูดเรื่องถึงอะไรกัน เนื้อหาเป็นอย่างไรใครก็มาพูดบ้างรวมทั้งผลมันจะเป็นอย่างไรบ้าง เราคุยกันตรงนี้ครับใน Insight Clubhouse ครับ คุยกับดร.ภัคพล อนุฤทธิ์ครับอยู่กับผมตรงนี้คุยกันเรื่องของ Insight Clubhouse ซึ่งเราสองคนนั้นยอมรับว่าเข้าไปเจาะลึกเข้าไปดูใน Clubhouse กันมาช่วงระยะเวลาแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์เอสเป็นไงฮะ Clubhouse เข้ามาบ้านเราเนี่ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับเดี๋ยวเล่าให้คนที่ใช้ Android หรือว่าคนที่ไม่ได้เข้า Clubhouse เขาฟังนิดนึงครับ
ครับ Clubhouse เนี่ยนะครับก็จริงๆ มีที่อเมริกาเนี่ยครับตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเพิ่งจะเริ่มรู้จักกันนะครับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าตัวพี่เบิ้มเนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับเขาไปโพสต์อยู่ในนั้นนะครับปกติเราเวลามีคนดังนะฮะจาก field ต่างๆสายต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปโพสต์กันที่ Twitter ใช่ไหมครับแต่คราวเนี้ยครั้งล่าสุดปั๊บแกก็จะไปอัปเดตผมจำไม่ได้แล้วว่าแกอัปเดตเรื่องอะไรว่าไม่แน่ใจว่าเรื่องของ
ครับ
SpaceX อะไรของแกหรือเปล่านะฮะไอ้พวก
แกไปคุยเรื่องคริปโตเคอเรนซีอาจารย์
เรื่องคริปโตใช่ใช่ว่าคริปโตเรื่องคริปโต
ใช่ใช่ไปคุยเรื่องบิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีครับ
ตัว ตัว X คริปโตหรือ XRP อะไรของแกสักอย่างเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นประเด็นที่แกสนับสนุนเรื่อง Bitcoin เนี่ยแกไปโพสต์ใน Clubhouse ทุกคนก็บอกคืออะไรโพสต์ใน Clubhouse แกไปที่คลับไหนเหรออะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าอ๋อมันเป็นแอป ซึ่งคนอเมริกันเนี่ยก็พอคนอเมริกันก็เหมือนเราครับก็รู้จักมาบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะพอตรงนี้ปั๊บเนี่ยบ้านเราเนี่ยเป็นถือว่ากระตือรือร้นนะฮะ active ในเรื่องของแพลตฟอร์มก็เลยเริ่มเข้าไปกันเริ่มเข้าไปกันเริ่มเข้าไปกันนะฮะจนมาเมื่อมกราเนี่ยแหละครับเพราะว่า เราแชร์กันต่อคนในสาย tech ก็แชร์กันต่อว่าเดี๋ยวต้องเข้าไป Clubhouse นะเพราะว่า อีลอนมัส ใช้โดยเฉพาะอีลอนมัสเนี่ยเพิ่งได้ถูกจัดอันดับว่ารวยที่สุดในโลกถูกไหมพอเขาพูดเรื่องบิตคอยน์เขาเรื่องคริปโตเคอเรนซีเอ่ยแล้วเขาถูกจัดอันดับว่าเป็นอันดับหนึ่งปั๊บคนก็เลยต้องบอกต่อไปนี้เนี่ยจะตามกระแสของ
อืมครับ
มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งต้องไปที่ Clubhouse ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนมกราเป็นต้นมาฮะก็คนก็เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาเป็นต้นมาอ่ะคนก็เริ่มที่จะเข้า
ครับ
Clubhouse กัน
เรียกว่าพออีลอนมัสก์ออกมาเป็นเหมือน brand ambassador คนไทยก็ไปเห่อตาม
ใช่เขาเป็น
เข้าไป สนใจตาม Clubhouse กันหลายคนไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะอาจารย์ผมคนหนึ่งอ่ะผมใช้
ใช่เพราะ
Android มาตลอดเลยพอ Clubhouse มาดังๆเราก็อยากรู้ผมไปลงทุนถอย
ใช่
iPhone มานะเพื่อไปเข้า Clubhouse
ครับก็ได้ข่าวว่า เดี๋ยวจะพูดถึงนะฮะได้ข่าวว่าพอ มีคุณท่านหนึ่งเงี้ยนะฮะมีเซเลบท่านหนึ่งเนี่ยคุณโทนี่แกเข้าไปปั๊บเนี่ยได้ข่าวว่าทางเหนือกับอีสานนี่คือมือสอง iPhone นี่หมดเกลี้ยงเลย
ครับ คุณโทนี่ก็เอากันตรงๆอ่ะคุณทักษิณชินวัตรนี่แหละ
ฮะ ใช่
ใช้ชื่อใน
นะ
Clubhouse ว่าโทนี่พอเขามาพูดเนี่ยก็เรียกว่ามาทั้งแฟนคลับคนที่ชื่นชมมาทั้งที่คนจ้องจะด่า
โทนี่
มาทั้งคนที่จะมาจับตามองทางการเมืองที่จะมีอะไรหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ก็มาทำ
อ่า อ่า
IO อีกมาทำ Information Operation ด้วยทุกคนมาอยู่นี่หมดเลยเรียกว่า
ครับ อืม
พอขายใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวดังมานี่ก็ทำให้ Clubhouse คนสนใจเยอะขึ้นเลย
ครับโดยเฉพาะใช่อย่างคุณโทนี่ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองละ เรามาคุยว่าเอ๊ะใครเขาเข้ามา Clubhouse บ้าง ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ย
อืม
Clubhouse Thailand เนี่ยนะฮะในกลุ่มคนไทยเนี่ย ที่ได้รับความนิยมที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเกี่ยวข้องทางการเมืองนะครับ
อืม ครับ
ก่อนที่คุณโทนี่จะมา ก็จะมีอาจารย์ประวินนะแกก็จะพูดในเรื่องที่แกชอบพูดนะครับซึ่งก็จะมีคนเข้าไปฟังกันก็เรียกว่าทีแรกเนี่ยเวลาเราเข้าเนี่ยอย่างสมมติเวลาเราทำห้องเข้าเนี่ยครับ
อืม
จะมีคนเข้าฟังได้ทั้งหมด 5,000 คนสูงสุดแต่สมมติว่าถ้าเกิดมันฮอตมากแปลว่าคนเข้ามากันเยอะ ห้องก็จะเริ่มอนุญาตให้เข้าถึง 6,000 คน
อืม
ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดมีการแชร์กันต่อเนี่ยฮะระบบก็จะ detect ได้ว่าเฮ้ยมีคนเข้านิยมกันเยอะก็จะเพิ่มเป็น 8,000 คนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเข้าได้สูงสุด
ครับ
8,000 คนทีนี้อาจารย์ประวิน
แต่วันก่อนมีปรากฏการณ์นะครับอาจารย์เอกครับที่โทนี่มา8,000ก็ไม่พอก็เลยทำให้คนบางคนเนี่ยเขาไปแชร์เสียงต่อ
ไม่พอ ใช่เพราะฉะนั้นเข้ามา 8เข้ามา8ห้องก็คือ
คนที่คนที่มี Clubhouse
80,000 คนใช่ไหมใน Clubhouse
อืม
แล้วก็ไปแชร์ต่อด้วยกับบน Facebook Page อีก2เพจมั้งรวมแล้วประมาณ 120,000 คนก็นับว่าเป็นการเข้าฟังนะฮะใครคนหนึ่งใน
อืม
Clubhouse เนี่ยที่สูงที่สุดในโลก ถึงแม้จะเป็นเฉพาะคนไทยก็ตามแต่ถือว่าสูงที่สุดในโลก
หมายถึงกรณีคุณโทนี่นี่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่อีลอน มัสก์เข้ามาก็ไม่ได้มีใครอยู่ดีๆเข้าไปฟัง8 ถึง 80,000 คนไงเพราะฉะนั้นโทนี่เนี่ยทำลายสถิติตั้งสถิติโลกขึ้นมาว่าเป็นการพูดที่มีคนเข้าฟังเยอะที่สุด
ครับเพราะคนตั้งใจจะเข้าไปฟังแบบชื่นชมตั้งใจเขาจะเข้าไปฟังแบบเตรียมด่าตั้งใจจะเข้าไปฟังแบบไปเก็บข้อมูลก็เรียกมาทุกส่วนเลย
อ่ะ ใช่ต้อง แต่ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะเพราะการมาครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยเป็นการคุยของกลุ่มแคร์เนี่ยเขามาไลฟ์ได้ประมาณ2ครั้งละเขามาเปิด topic คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรก็ว่าไปเสร็จแล้วครั้งที่3เนี่ยคนกำลังฟังอยู่ดีปั๊บคุณโทนี่ขึ้นมา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตัวพอเข้ามาปั๊บเนี่ยตัวทางทีม กลุ่มแคร์เนี่ยไม่ได้บอกด้วยว่ามาแล้วนะครับแต่ปรากฏมีคนเหลือบเห็นปั๊บก็เลยพูดถึงอ่ะ ชื่อโทนี่แต่ทำเป็นหน้าคุณทักษิณนะฮะหน้าดร.ทักษิณก็เลยเชิญขึ้นมาปั๊บปรากฏว่าใช่ นะฮะ
อืม
คุยทีแรกก็งงกัน
อาจารย์วิเคราะห์การตลาดให้ฟังหน่อยลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของบังเอิญหรือว่าทำให้บังเอิญครับ
อ๋อน่า จะอย่างเสียงทำให้บังเอิญมากกว่าทำให้บังเอิญอาจจะเป็นการทดสอบเรตติ้งด้วยว่าถ้าเข้ามาเนี่ย จะมีคนเห็นไหมเพราะเวลาเข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถจะหลบซ่อนได้ครับถ้าเราเข้าไปปั๊บเนี่ยเราใช้หน้าโปรไฟล์ยังไงชื่อยังไงมันก็ขึ้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมีคนเหลือบไปเห็นนะเป็นหน้า
อืม
ทักษิณชื่อว่าโทนี่นะฮะปกติแล้ว
อืม
คนก็ทำล้อเลียนแหละครับหน้านู่นนั่นนี่จะไม่ค่อยมีใครใช้หน้าของดร.ทักษิณนะฮะทีนี้มาใช่ปั๊บคนที่ยกมือแล้วพูดบอกเอ๊ะนั่นคือใช่คุณทักษิณจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยเชิญขึ้นมานะครับปกติแล้วเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ยสามารถที่จะเชิญขึ้นมาคือยื่นไมค์ให้นะฮะก็ขึ้นมาปั๊บเอาเป็นเสียงคุณดร.ทักษิณจริงๆด้วยแล้วแกก็คุยยาวเลย
ครับ โอ้
นะ
คือตอนแรกยังอาจจะสงสัยอยู่ว่าใช่ไม่ใช่เอาหน้าคุณทักษิณมาใส่หรือเปล่าพอเสียงออกมาเนี่ยอ่ะใช่ตัวจริงเสียงจริงผมเจออยู่อันนึงเหมือนกันนะครับอาจารย์
ใช่ ครับ เพราะฉะนั้น
ผมเจออยู่อันมีหน้าคุณสรยุทธ์ขึ้นมาแล้วใช้ชื่อคุณสรยุทธ์ด้วยนะแต่มีคำท้ายปรากฏว่าไม่ใช่ไปคุยเรื่องอื่นที่แบบแหมไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่
ครับเพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดที่จะ ได้มีโอกาสเล่นนะก็ยังไม่น่าใช่ทีนี้ความน่าสนสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขากลุ่มแคร์เนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าว่าดร.ทักษิณจะมานะฮะ
ครับ อืม
ว่าคุณโทนี่จะมานะครับก็ แต่ปรากฏว่าแป๊บเดียวเนี่ยคนก็พากันฟังปุ๊บเยอะเลยคือ 80,000 คน นะฮะ ก็แสดงว่าเร็วมากแสดงว่าเขาไปสะกิดคนในห้องอื่นเข้ามาฟังนะครับ
อื อย่างนี้แสดงว่ามีคนไปตามคนมาเขาเรียกว่าไปเกณฑ์คนมาหรือเปล่า
เพราะฉะนั้น ใช่ครับเขาจะสะกิดบอกกันเร็วเพราะว่าเขาคือในห้องเนี่ยคนที่อยู่รู้จักกันเนี่ยเขาก็จะสะกิดบอกกันอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วในการเล่น Clubhouse เนี่ยในเรามีบัญชีหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าได้ถึง5เครื่อง
อืม
สมมติเราตั้ง5เครื่อง5จุดไม่รู้ทำยังไงอะนะฉันไปที่จุดหนึ่งฉันก็ฟังห้องฉันไปที่จุดหนึ่งฉันก็ฟังห้องหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เขาก็สามารถที่จะแจ้งกันได้เร็วๆครับว่าเอ้ยอยู่ห้องไหนบ้างแล้วบางทีเนี่ยเพื่อนก็จะตามมาคนที่มีคน follow เยอะๆเนี่ยฮะเวลาไปที่ห้องไหนเนี่ย มันก็จะถูกคนที่ติดตามหรือคนที่ follow คนนั้นเนี่ยไปตามใครอยู่มันก็จะดึงไปด้วยเพราะฉะนั้นก็เข้าไปกันนะครับ
อืม อาจารย์มันมีคนใช้ Clubhouse ทีเดียวพร้อมกันห้าเครื่องมันมีจริงๆนะฮะข้างท้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
สามเครื่องนะมีแล้วตอนนี้เห็นที่ใช้เนี่ย3เครื่องนะมีแล้วแต่5 เครื่องยังไม่เห็นนะ
อืม
สามเพราะว่าผมเห็นชื่อโดยเฉพาะคนที่แบบไม่เอา
มี
iOS ไม่มีไม่อยากใช้ไม่เอาหรอก
อืม
iPad อะไรปรากฏว่าบอกว่าเนี่ยผมอุตส่าห์ควักเงิน 6,900 นะไปซื้อมือ2 iPhone มาปรากฏไปเจอชื่อแกอยู่3บัญชีฮะปรากฏว่า
ครับ อืม
ตอนหลังมาสารภาพว่าซื้อ iPad mini ไป1ตัว iPad ใหญ่ไป1ตัว iPhone ไป1เครื่อง
ครับ
ฮะ
ก็เขาเรียกว่าพอเข้าไปมันก็หลงนะอาจารย์ช่วงแรกผมไปนี่ผมไม่ได้หลับไม่นอนกันนะ นั่งฟังก็ฟังเพลินเหมือนกันนะ
ครับ จริงๆแล้ว
ฟังไปเรื่อย
มีความรู้เยอะครับเดี๋ยวกลับไปตรงนั้นทีนี้ที่จะขอคุยเรื่องคุณโทนี่ต่อคุณโทนี่น่าสนใจตรงที่ว่าพอครั้งที่2ปั๊บคราวนี้เนี่ยเขาสร้างยี่ห้อละก็คือปกติแล้วเวลาเนี่ยใครจะเปิดห้องนะครับเขาจะมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าว่าอาจจะมีใครมาใครมาบ้างอย่างกรณีคุณโทนี่เนี่ยกลุ่มแคร์เขาทำโปสเตอร์เลยนะฮะมียี่ห้อเลยแคร์นะครับแล้วก็ โทนี่ <laughs> แล้วก็เป็น
ๆอืม
หน้าดร.ทักษิณเลยล่ะนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าในวันนั้น เข้ามาเพียง 60,000 คน มันน่าสนใจนะครับว่า
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อีก 20,000 หายไปไหนซึ่งผมลองเช็คดูแล้วปรากฏว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยจำนวน 20,000 คนเนี่ยหายไป
ครับ ทำไมหายไปอาจารย์อธิบายความหน่อย
เท่าที่ทราบนะครับในครั้งแรกเนี่ยมีคนรุ่นใหม่เข้าไปเยอะเลยซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาตอนนั้นเขายังเด็กอยู่ฮะเข้าใจไหมเขายังเด็กอยู่เขาไม่เคยได้โตมาสมัยยุคที่โทนี่เขาเป็น นายกทักษิณนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเฮ้ยได้คุยกับ
ครับ
legacy ไม่ใช่ว่าฮีโร่นะฮะเขาไม่ได้แปลว่าเขาเป็นฮีโร่นะเขาแค่ว่าได้ยินมาเป็น legacy อันหนึ่งที่ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดไม่รู้ว่าทำอะไรไปบ้างแต่รู้ว่ามีโดนบูลลี่ไหมหรือว่าเป็นคนที่ทำร้ายประเทศก็ไม่รู้แหละฉันได้ถามฉันรีบกลูกันเข้ามาเลยแล้วก็จะมีตัวแทนนะที่ถูกเรียกเข้าไปถามคำถามในตอนท้ายซึ่งตัวแทนนี่ก็ถือว่าเป็น
อืม
เป็นหัวหลักคนหนึ่งเลยล่ะที่มักจะคุยเรื่องการเมืองนะครับ ก็
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ยกถามมาแล้วไปถามเรื่องหนึ่งที่แกตอบไม่ได้นะครับเช่นในเราก็ทราบกันในเรื่องของกลีเซะอย่างเงี้ยว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหรอยังไงอย่างเงี้ยนะฮะแกมีส่วนรู้เห็นแค่ไหนซึ่งแกก็บอกว่ามันแกก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะแกไม่ได้อยู่หน้างานเนาะนะฮะเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่นะตอนนั้น แต่ รู้สึกว่าจะมีคนถามต่อนะถามย้ำแกก็บอกว่าแต่แกก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นก็เหมือน
อาจารย์กำลังจะบอกในครั้งแรกที่คนรุ่นใหม่เข้าไปถามหลายๆเรื่องแล้วไม่ได้คำตอบ ครั้งที่สองก็เลยหายไป20,000เลย
ใช่ ครับผมมองว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะต้องยอมรับจริงๆว่ายังอินกับกระแสการเมืองอยู่เขายังเป็นฝ่ายที่ติดตามการเมืองที่กำลังคุกรุ่นอยู่นะครับนะฮะ ในทางม็อบเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมันก็ยังดำเนินอยู่ความรู้สึกของการที่เกิดม็อบอะนะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่าม็อบจริงๆแล้วนะขณะนี้จะอ่อนแรงหรือไม่อ่อนแรงก็ตามแต่ประเด็นเนี่ย ในใจของคนรุ่นใหม่มันไม่ได้อ่อนแรงลงนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะทราบว่า ตัวพี่โทนี่เนี่ยแกอยู่จุดไหนแน่มางานเนี่ยคือพี่โทนี่จะมาแบบนิ่มๆนุ่มๆแล้วเรื่องอื่นไม่ได้ ลองพี่โทนี่มาเนี่ยยังไงเนี่ยต้องตอบเรื่องการเมืองตรงเนี้ยให้ได้นะฮะแล้วพี่โทนี่จะเข้ามาแล้วบอกว่าผมไม่ใช่นักการเมืองแล้วไม่ได้ คนรุ่นใหม่ไม่เอาคนรุ่นใหม่ไม่เชื่อ
จนวันก่อนที่อาจารย์กับผมเปิดห้องถามว่าครั้งที่สองที่โทนี่จะเข้ามาเนี่ยอยากจะฟังคำถามอยากจะถามอะไรกับโทนี่มีบางประเด็นที่จับมาผมก็สนใจเหมือนกันมีคำถามถามเหมือนกันว่าอยากจะไปถามคุณโทนี่เหมือนกันว่าที่ออกมาเล่น
ครับ
Clubhouse เนี่ยออกมาพูดคุยกับสังคมไทยเนี่ย เจตนารมณ์คืออะไร
ใช่
จุดยืนของตัวเองคืออะไรคนอยากรู้เหมือนกันนะว่ามาในฐานะอะไรวันนี้
ก็มี ใช่ ครับก็มีประเด็นคุยกัน3เรื่อง3มองว่ามี3เส้นทางนะฮะอ่ะอันแรกเลยคือมาเล็ก <laughs> มาเล็กนะฮะมาเล็กก็คือว่ามาเองจริงๆมาด้วยใจผมเป็นคนที่ศึกษาผมได้ตามเทคโนโลยีผมอยากจะ ผมมีไอเดียเรื่องธุรกิจเยอะผมเป็นโอ้โหเป็นคนรุ่นใหม่ไปละรู้เรื่องสตาร์ทอัพรู้เรื่องนู้นรู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นอยากจะมาเป็นที่ปรึกษา SME เหมือนกับที่เขาโฆษณาไว้ ไอเนี่ยผมเรียกเขาเรียกว่ามาเล็ก
เพราะว่าครั้งที่สองเนี่ยมีการตั้งหัวข้อว่าโทนี่จะมาคุยเรื่อง SME
มีปัญหา SME ปรึกษาพี่โทนี่อะไรเงี้ยนะฮะซึ่
ครับ
งอันนั้นก็มีการชี้แจงไว้เลยอ่ะถ้าอย่างนี้เรียกว่ามาเล็กคือมาจริงนะฮะหรือว่ามาเฉพาะกิจคือมาระดับกลางแล้วก็คือว่ายังการเมืองอยู่นั่นแหละคือมา endorse เพราะว่าเขาเอายี่ห้อเขามาผูกกับกลุ่มแคร์ไงก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มแคร์ก็คือไทยรักไทยหนึ่งนะฮะอดีตรัฐมนตรี
ก็คือกลุ่มการเมืองกลุ่มที่แตกออกมาจากไทยรักไทย
ใช่ครับนะฮะที่แตกมาจากไทยรักไทยนะก็เป็นอดีตผู้ช่วยหรืออดีตรัฐมนตรีก็เยอะนะครับก็หรือว่ามาตรงนั้นหรือว่ามาใหญ่ก็คือยัง มีอะไรเกี่ยวกับการเมืองใหญ่ๆไหมยังมีอะไรที่มีความเป็นไทยรักไทยอยู่เยอะยังมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
กลยุทธ์การเมืองใหม่ไหมก็เลยดูว่ามาเองนะมาเล็กหรือว่ามาเฉพาะกิจหรือว่ามาใหญ่กันแน่ซึ่งผมมองว่า
อืม
เขาไม่ต้องการนะที่จะฟังอะไรที่บอกมาเล็กนะคนรุ่นใหม่ไม่เชื่อนะฮะคนรุ่นใหม่แล้วคนทั่วไปก็ไม่เชื่อเอาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ไปจนถึงคนอายุ40กว่าเนี่ยไม่เชื่อหรอกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือยากแล้วในวันที่2เนี่ย ด้วยความที่รุ่นใหม่หายไปเลยนะฮะแกนนำที่แบบแรงๆเนี่ยหายไปเลยนะครับหายไปเลยไม่ได้เข้ามาเลยนะผม ไอ้เรื่องการบล็อกไม่ให้คนเข้าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า
ครับ หมายถึงว่าในระบบของ Clubhouse เนี่ยจะบล็อกใครเข้าไม่ได้
จะต้องคอยต้องกดเร็วมากอ่ะต้องคือเข้ามาปั๊บกดบล็อกเข้ามาปั๊บกดบล็อกกดบล็อกได้ชื่อซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ในวันนั้นเนี่ย
อืม
20,000 คนจะจำชื่อได้เหรอว่า20,000นี่คือคนรุ่นใหม่เป็นไปไม่ได้
ครับ
เป็นไปไม่ได้ครับก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะถึงพร้อมใจกันไม่เข้ามาละ
อืม ครับจะนอกจากกรณีการเมืองหรือการเข้ามาสร้างความฮือฮาอย่างคุณโทนี่เข้ามาแล้วเนี่ยใน Clubhouse มีตัวใหญ่ๆมีแขกใหญ่ๆมีขาใหญ่ คนไหนบ้างครับที่มาใช้บริการใน Clubhouse อย่างประจำแล้วก็ใช้เพื่ออะไรยังไงอาจารย์วิเคราะห์ให้ฟัง
ครับผมกลุ่มใหญ่ๆที่มาเป็นระยะและมาเป็นกลุ่มแรกๆก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่า Tech Savvy นะเป็น Tech Savvy หรือว่าเป็น IT Geek ก็คือกลุ่มพวก IT นั่นแหละนะครับกลุ่มพวกที่ทำพวกที่ทำ IT ทำแพลตฟอร์มพวก Startup พวก Developer นะฮะ UX UI Blockchain อะไรอย่างนี้แหละพวกนี้เป็นกลุ่มแรกๆที่เข้ามานะฮะซึ่งกลุ่มนี้จะไม่ได้เข้ามาตลอดหรอกเพราะว่างานเขาเยอะเข้ามาอาจจะสัปดาห์ละครั้งนะฮะกลุ่มพวกนี้มักจะมาตอนช่วงเช้านะครับนอกจากเป็นกลุ่มที่สาย tech แต่เป็นสายสื่อหน่อยอย่างเช่นคุณหนุ่ยพงศ์สุขนะฮะคุณหนุ่ยพงศ์สุขตอนนี้ก็เข้ามาหรือมีอีกท่านหนึ่งก็มีคนหนึ่งก็อาจจะเข้ามาเรื่อยๆก็อาจจะเป็นสายของที่เป็นเชิงวิชาการด้านไอทีอย่าง ดร.ซิดนีย์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกโค้ช กลุ่มนี้จะมาแต่ไม่ได้เยอะมากเพราะว่ากลุ่มนี้ก็ไม่ได้มีเยอะมากอย่างคุณป้อมก็เข้ามาเป็นระยะแต่ไม่ได้จัดห้องเองแต่มาเป็นแขกรับเชิญนะฮะป้อมภาวุฒินะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็แล้วก็จะมีคุณท็อปนะฮะคุณท็อปจิรายุสซึ่งเป็นสายคริปโตจาก Bitkub อย่างเงี้ยอันนี้เขาก็จะมาเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ มาเพื่อกับให้ข้อมูลมากขึ้นนะฮะแล้วคนก็ฟังเยอะนะครับพวกนี้จะมาช่วงวันธรรมดาช่วงเช้าซึ่งมันเป็นช่วงที่คนดูตลาดหุ้นเป็นช่วงคนที่คุยเรื่องข่าวคุยอะไรกันในบริษัทนะฮะพวกนี้จะมาช่วงเช้าวันธรรมดานะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มเข้ามาคือกลุ่มคนสายบันเทิง
ครับ
สายบันเทิงจะมาตั้งแต่ช่วงสัก 4-5 โมงเย็นหรือว่าทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปเช่นสายแกรมมี่นะครับพี่ชอต นะครับ คุณอั๋นอย่างเงี้ยนะครับเริ่มเข้ามาแล้วต่อมานั่นเน็กก็เริ่มเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็หมดเลยครับแล้วก็จะเป็นสายแกรมมี่หรือที่เกี่ยวข้องกับแกรมมี่ก็เข้ามา อีกสายหนึ่งก็คือสาย RS ละนะครับเริ่มด้วยจากคุณกับพี่เจมส์ของเราเจมส์เขาก็เข้ามาแล้วก็พาไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์อดีตโปรดิวเซอร์ใหญ่เข้ามานะครับ แล้วก็ ชวนโดมชวนใครเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างหนึ่งเลยที่เป็นการพูดคุยทั่วไปนะครับดาราเข้ามาเยอะแต่ดาราไม่มีความและหลายท่านมิได้มีความจริงใจกับ Clubhouse เราเรียกว่า เขาไม่ได้ contribute อะไรครับจะมีดาราแกนหลักแค่ 3-4 คนที่คุยเก่งคุยอะไรนะครับบางคนไม่ถึงตัวเลยไม่มีการให้ถามอะไรเลยนะฮะอันนี้มันไม่ใช่วิสัยของ Clubhouse แล้วก็จะมีบางคนที่ยอมตอบยอมคุยด้วยก็ไปเรียกเพื่อนที่แบบพอจะรู้จักกับ moderator นะฮะที่เป็นพิธีกรในห้องนะฮะนอกนั้นไม่ทำอะไรเลยเรียกว่ามาเพื่อให้คนเห็นหน้าว่าอ๋อ มีดาราคนนี้แล้วนะฉันก็จะได้ตามเหมือนจะเอาแค่โปรไฟล์ไปขายงานว่าอ๋อผมมีคนตามที่ Twitter เท่านี้ครับ IG เท่านี้ครับ Facebook เท่านี้ครับ Clubhouse ผมก็มีครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นวิสัยที่จะได้เฉพาะพวก กลุ่มนิยมดาราครับแต่กลุ่มมีการศึกษาจะไม่ตาม ฮะอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่คุยกันเหมือนกัน
ครับอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่ก่อนนะอาจารย์นะเดี๋ยวกลับมาคุยอีกรอบนึงจากตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีอาจารย์เดี๋ยว
ครับครับ
เรากลับมาคุยกันตรงนี้ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ครับ
Inside Clubhouse กันในอีกหลายประเด็นโดยเฉพาะคำถามที่ผมจะคุยกับอาจารย์ X ดร.ภคพลถามว่าแล้วถ้าผมจะตั้งหัวข้อใน Clubhouse เนี่ยให้วัยรุ่นอยากฟังผมต้องไปตั้ง Clubhouse ว่าอย่างไรช่วงเวลาไหนอยากจะตั้งชื่อ Clubhouse
อยากจะตั้งแล้วให้มีคนเข้ามาเยอะๆอ่ะ
ในหัวข้อที่ทำให้คนรุ่นใหม่ สนใจตั้งแบบอย่างไรรวมทั้งตั้งยังไงที่คนรุ่นเก่าๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่อยากจะฟังและใช้ช่วงเวลาไหนในการตั้ง Clubhouse ช่วงหน้ามาหาคำตอบครับใน Inside Clubhouse